นี้อันอันหนึ่งที่คิดว่าดีมากๆ ที่ ที่มันใช้เป็นตัววัดได้ได้ดีทีเดียวนะ โดยไม่ต้องไปพูดถึงความความเข้มของแสงอะไรพวกนั้นนะหรือว่าความขุ่นของน้ำ turbidity ใช่ไหมหรือ transparency rate มันมันจะมันจะมีศัพท์เทคนิคเยอะแยะไปหมดเลยนะ แล้วก็ตรงนี้โอเคไม่มีปัญหา ค่าธรรมเนียม ตรงนี้มาจากการทำ focus group เหมือนกันนะ แล้วก็ pre-test ได้ด้วยนะครับว่าคนที่จะยินดีจ่ายกับระดับที่ดีที่สุดเนี่ยได้ถึงราคาเท่าไหร่นะ สี่ร้อย บาทสำหรับการไปใช้ใช้หาดเนี่ยผมต้องเก็บค่าธรรมเนียมแพงขึ้นเนี่ย ค่าธรรมเนียมตรงนี้ผมผมใน paper อาจจะซ่อนไว้แอบแอบไว้ไม่ได้บอกว่ามันจะเก็บยังไง <laughs> จริงๆมันก็คือค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่มขึ้น ในเรื่องของค่าที่จอดรถ เรื่องของค่าเรือโดยสาร เรื่องของค่าที่พัก เรื่องของค่าอาหาร เรื่องของค่าจัดเก็บขยะอะไรพวกนี้จะแพงขึ้นเรื่อยๆแต่โดยเฉลี่ยแล้วหนึ่งครั้งที่เขามาที่นี่เนี่ยค่าจ่ายเขาจะแพงขึ้นจากเดิม ถ้าเขาเลือก choice ปัจจุบันนะฮะเขาก็ไปหาที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีการเก็บตังค์เพิ่มอ่ะใช่ไหมก็คือก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ก็อยู่อย่างนั้นแหละนะครับ ขยะก็ยังล้นเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิด ห้าสิบ บาทปุ๊บเขาจะได้อะไรดีขึ้นมาบ้าง แล้วดูดูที่ว่าเขาจะเลือกไหมกับตรงนี้ ราคาตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีสามเลเวลเห็นไหมครับ มี ยี่สิบเลเวลก็ได้นะ ก็แล้วแต่เรานะ จริงๆ ไม่ใช่แล้วแต่เรา แล้วแล้วแต่ focus group อะจากการที่เราไป pre-test มาแล้วเราเจออะไรล่ะใช่ไหมครับ ค่าของมันไม่จำเป็นต้องเป็น linear spacing นะ หมายความว่า ศูนย์ ห้าสิบ ร้อย หนึ่ง ร้อยห้าสิบ สองร้อย ไม่ใช่ นี่เป็น non linear นะครับตอนเราทำ ซี วี เอ็ม close end เนี่ย เราก็ต้องมีอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเก็บจริง เราต้องทำ bid curve เช็คนิดหนึ่งนะครับ สมมติเราไปทำ pre-test สักร้อยคนนะครับ แล้วเรามีอยู่ห้า ห้าราคา เพราะฉะนั้นแต่ละราคาก็มีคนตอบอยู่ ยี่สิบ คนถูกไหมครับ งั้นเราต้องเช็คได้ว่าแต่ละ ยี่สิบ คนนั้นน่ะที่ได้แต่ละราคาไปเนี่ยมีคนตอบ yes กี่คนในแต่ละราคา แล้วมาพลอตเป็นกราฟนะ ราคาที่ถูกที่สุดน่าจะมีคนตอบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นคำพูดของเดลนะฮะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องตอบราคาที่หนึ่ง ว่าอย่างนั้นถามว่า ห้า บาทจ่ายไหม ยี่สิบ คนต้องบอกว่าจ่ายหมด อันนี้จะดีมากๆ มัน มัน มันก็จะ capture ไอ้ตัวจุด จุด จุดสูงสุดของมันนะครับ จุด เขาเรียกว่า choke price นะครับ แล้วก็ราคาสุดท้ายที่แพงที่สุดเนี่ย คนตอบ yes น่าจะเหลือประมาณต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ขอให้ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอันใช้ได้ เพราะว่า curve มันจะลาดลงมาแบบ จะตัดแกนอีก อีกแกนหนึ่ง ผมลืมบอกแกนนะ แกนตั้งคือเปอร์เซ็นต์ของคนตอบ yes นะครับ แกนนอนคือ bid มันก็จะมีศูนย์ ถ้าเอาเป็น ซี วี เอ็ม มีศูนย์ มีห้าสิบ มีร้อยหนึ่ง สองร้อย แล้วก็สี่ร้อย ที่ศูนย์บาทเนี่ยต้องมีคนตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ายินดีจ่ายแน่นอน แล้วก็ที่ สี่ร้อย บาทเนี่ยต้องมีคนตอบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราลากกราฟลงมา มันก็ต้องลาดลงมา ถ้าเกิดที่ สี่ร้อย บาทมีคนตอบ yes เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงมันยังไม่ต่ำพอ มันต้องเพิ่มราคาเข้าไปอีก
หลายครั้งจริงต้องไม่
เป็นเป็น ห้าร้อย ดู ดูว่ามัน drop ลงมาไหม ถ้ามันไม่ drop มันจะมีปัญหาตอน run
เพราะสี่ร้อยมีอะไร
bid function นะ coefficient ของ bid จะไม่ sig มันก็ไปคำนวณอะไรไม่ได้ มี มีหลายงานทีเดียวที่ไม่ได้ run ไอ้ bid curve ทดสอบดูนะครับ แล้วก็ตายตอนจบ <laughs> ก็คือค่า beta ของ bid มันไม่ sig นะครับ ซึ่งวิกเขาก็เล่าให้ฟังประจำว่านักเรียนของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำตรงนี้ งั้นทุกครั้งที่จะทำนะครับ ต้อง ต้องมี bid curve bid curve ของ ของแต่ละสินค้าก็ไม่เหมือนกันนะครับ ของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันด้วย อาจารย์ฟิลิ อา อาจารย์อรพันธ์น่ะทำเรื่องเต่า เต่าทะเลมั้งครับ อ่า bid curve ของอาจารย์อรพันธ์ สองหมื่น บาทยังมีคนจ่ายนะ พวกไฮโซอ่ะ เผอิญแกไปถามไฮโซด้วย <laughs> เพราะเป็นพวกอะไรนะ World Wildlife Fund for Nature อย่างเงี้ย คือสร้าง concept ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีไฮโซที่เป็น member อยู่แล้ว สองหมื่นเขาก็จ่ายต่อปี ไม่ได้อะไร ในขณะที่ฟิลิปปินส์นะ ห้าร้อย เปโซนี่สูงสุดแล้ว ก็คือจะ drop เป็นศูนย์แล้ว ไม่มีใครจ่ายแล้ว มันเป็น context ของสังคมอะ อย่างถ้าเวียดนามก็อีกแบบหนึ่งนะ เวียดนามดูเหมือนจะขี้เหนียวมาก มันไม่ใช่ แสดงว่าสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ไม่ได้อยู่ในใจเขา เรื่องเขามันเรื่องอื่นอะ ใช่ไหม อ่า คือมัน มัน มันไปว่าเขาไม่ได้ว่าทำไมคุณไม่รักสัตว์ไม่ได้ preference เขาอย่างนั้นอะนะครับ
ขึ้นกับ income ของคนในประเทศ
อืมอืม ส่วนหนึ่งนี่แล้วก็ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับ preference เขาอาจจะไม่ชอบเต่าทะเลก็ได้ เหมือนเรา เราชอบงูไหมครับ ถ้ามีคนถามว่าอยากจะ protect habitat เพื่อให้งูเหลือม งูหลาม <laughs> งูอยู่ เราเอาไหมฮะ เราไม่เอา เพราะฉะนั้นข้อควรระวังนะ เวลาทำ ซี วี เอ็ม มันจะมี bias พวกแบบนี้ ต้องอย่าบอกสัตว์ชนิดนั้นว่าคืออะไร ต้องบอก species เป็นสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้มีประโยชน์นะ control population ของหนู อะไรอย่างเงี้ย ทำให้เกษตรกรได้ประโยชน์ คือเราอย่าบอกตัว species ชัดเจน อันนี้ก็ช่วยลด bias ได้ อันนี้ อันนี้ คือมันมี detail เยอะเกี่ยวกับ scenario นะ แล้วเราไม่บอกต้นทุนของโครงการด้วย เดลบอกว่าห้ามบอกต้นทุนของโครงการ ไม่งั้นก็จะมี cost calculation ว่า อ๋อ ทั้งหมู่บ้านกี่คน งั้นลองเฉลี่ยดูซิ โปรเจกต์นี้มัน หนึ่งล้านใช่ไหม สองหมื่นครัวเรือนหลานล้าน เออ หนึ่งร้อยบาทน่าจะอยู่นะ หนึ่งร้อยบาท งั้น หนึ่งร้อยบาทมันไม่ใช่ จี ดี พี นะ หนึ่งร้อยบาทมันคือ
เขาคำนวณมา
cost calculation ที่หา unit price หาของเขา เนี่ยนี่คืออันหนึ่งที่เขาเรียกว่า อ่า fail มากสำหรับคนที่ทำ ซี วี เอ็ม มือใหม่ แล้วก็บอกโครงการเสร็จ ค่าใช้จ่ายเสร็จ แล้วคนก็จะมีแบบนี้นะ ทุกคนก็ตอบมาเป็นค่าเฉลี่ยหมด ซึ่งมันก็จะไม่มีส่วนที่เป็น non use เห็นไหมครับ เพราะมันจะได้เฉพาะส่วน use เท่านั้น ซี พี เอ็ม มันจะ cover non use value ได้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้ง scenario ให้ดีนะฮะ เราสามารถที่จะมี non use value ใส่อยู่ในนั้นได้ด้วย
อาจารย์คะถามเรื่องไอ้ค่าธรรมเนียมนิดนึงค่ะคือว่าในแต่ละ choice set ก็คือตัวสุดท้ายจะใส่เป็นราคาใช่ไหมคะนี่คือ bid
ครับ
แล้วอย่างนี้ก็คือเราก็เอาไอ้ห้าอันนี้มา
random ใส่
random เอา
ในใน experimental design อ่ะมันจะทำให้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู choice ดูนะฮะ choice เป็นแบบนี้ อันนี้คือ orthogonal choice set ที่ generate โดยคอมพิวเตอร์ทั้งหมดมีอยู่สี่สิบ
อันนี้ไม่ครบใช่ไหม อันนี้ไม่ครบใช่ไหม
เดี๋ยวดูสี่สิบ ตรงนี้นะฮะ มีมีใช่ไหมอยู่ในสไลด์ ถ้าดูไม่ชัดให้ดูในที่เป็นโน้ตนะครับ อย่างเช่นเซต อันนี้คือ choice set ที่ generate มานะ อย่างเช่นว่าเซตที่หนึ่งเนี่ย มันมันก็ generate ว่าปริมาณนักท่องเที่ยวนี่คือร้อยคนต่อวัน ร้อยคนต่อวันนี่คือระดับ D ใช่ไหมครับ ระดับ D นะฮะ จริงๆผมก็จะใส่ว่า label ว่า D นะฮะ เนี่ย แล้วก็จำนวนห้องพักมัน generate มาเป็น ห้าสิบ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเอาตรงนี้นะครับ มาสร้างเซตที่จะให้คนตอบนะฮะ ยกยกบรรทัดที่หนึ่งมานะครับ มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่หาดที่สอง หาดหาดที่หนึ่งนี่มันมันจะคงที่เสมอตลอดทุกๆครั้งทุกคนทุกคนด้วยนะครับ ถึงจะเป็นค่าปานกลางถูกไหมครับ หาดที่หนึ่งจะเป็น status quo ทุกๆครั้งเนี่ยจะ fix ไว้หมดเลยว่า สองร้อย คน ห้า สองร้อย ห้อง ยี่สิบ ชิ้น ระดับข่าว ศูนย์ บาท ตรงนี้ fix ไว้เลยนะครับ ทุกๆคนทุกๆครั้งด้วย แต่หาดที่สองมาจากไหน หาดที่สองมาจากเซตที่หนึ่งดึงมา ย้อนไปนิดหนึ่ง เห็นไหมฮะตรงนี้ ร้อยห้าสิบ สิบ เข่า ร้อยห้าสิบ สิบ เข่าดึงมาใช่ไหมครับ แล้วก็ห้าสิบบาทใช่ไหมครับ ชายหาดที่ถัดไปทำยังไง มันจะมีเทคนิคหลายแบบนะ อันหนึ่งที่เขาใช้คือ cyclical design ให้เพิ่ม level จากตรงนี้ให้มันมากขึ้น ตรงนี้มันดีใช่ไหมดีมากคือเท่าไหร่ฮะ ห้าสิบ ตรงนี้ห้าสิบห้องดีมากคือเท่าไหร่ครับ สิบห้อง สิบชิ้นดีมากก็คือหนึ่งชิ้น ระดับเข่าดีมากคือระดับเอว เลเวลถัดไปของห้าสิบคือเท่าไหร่ ร้อยหนึ่ง ถ้าไปเจอระดับที่สูงสุดแล้วทำยังไง วนกลับมาข้างล่างต่อ ข้างล่างคืออะไรฮะ ปานกลางนะ ปานกลางจะอยู่ในนี้ก็ได้นะ ปนได้หมด เขาเรียกว่า cyclical design หมุนหมุนเป็นวงกลม แต่บางคนบอกทำไม่เป็นยาก ทำยังไงดี บางคนบล็อกอย่างนี้เลยครับ หนึ่งถึงสี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ห้าถึงแปด บอกบอกเป็นสิบเวอร์ชันก่อน อ่า บอกเป็นสิบเวอร์ชันก่อน แล้วพูดผิด อ่าสิบ สิบเวอร์ชันแล้วสิบเวอร์ชันค่อยไปกระจายต่อก็ได้โดยเอาสี่นั้นนะไปไปกระจายให้มันเป็น choice set ต่อไปก็ได้ ก็แล้วแต่ แต่เราทำแบบนั้นเนี่ยมันก็ bias นะ เพราะการเลือกบล็อกมันบล็อกยังไง เพราะมันไม่มีระบบเห็นไหมครับ มันแล้วแต่เราจะบล็อกยังไงก็ได้ นั้นในใน paper ที่ตีพิมพ์ใน journal อ่ะ ส่วนใหญ่ก็ใช้ cyclical design มันจะมัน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 จะหมุนจนครบของมัน แล้วก็มันก็จะเฉลี่ยออกมาหมดเลยนะถ้าเกิดเห็นเห็นค่าทั้งหมดมันจะถูก